ดีจ้า เอ้ย อีหล่าคือกินดีแท้พุ่นน่ะ ตาอ่อนซ้อนบ่พี่น้องเอ้ย ละเบิ่งนะ กินเป็นตาแซ่บให้ งัวน้อยสองตัวนี่ พุ่น พวกแยะแย่งกันกิน มีแต่โตคักๆ บัดนี้ <laughs> พวก ล่าวเอา ล่าวเอาเลยพวก เอ้ย พุ่นน่ะ เพิ่นกิน ไปเบิ่งคอกนั่นบัดนี้พี่น้อง คอกนั่นสิเป็นจั่งใดเด้อ นี่ก็ไก่น้อยเนาะ ไปเบิ่งคอกนั่น เพิ่นอิ่มเลย เพิ่นว่าแต่เห็นแม่ย่างมา ย่างใส่อย่างเดียวเลยพุ้น ผู้ใดเฮ็ดเกลือแร่ตกวะ อีซันนี่บ่ หือ ซันนี่ ไก่กะเคียมันคักบ่พี่น้อง พุ้น เคียกิน อันนี้ก็หามันมาตะทงตะทาแล้วก็มาสับ สับแล้วก็ตากแดดไว้ถ่าให้งัวกินเนาะ ซันนี่ ซันนี่ เอ้ย หั่นน่ะ หั่นน่ะ เอื้อนน่ะ เฮ้ย เบิ่งพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ บักนาวตะกี้มีสามสี่ต้น บัดนี้เหลือสองต้นก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้ว ย่อยย่ำยางอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้น ดกคัก มาเบิ่ง ดกคักดกแน่ บักนาวก็ได้ จักหน่อยบักหุ่งก็สิได้กินแล้วเด้อ นี่ อ้าว คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ละเด้อจ้าเด้อ เอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องคิมมี่แชนแนลนะเด้อจ้า กราบสวัสดีจ้า